โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Plernzone ครับ วันนี้อยู่กันในเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเปิดซองใหม่กันนะครับ ก็เข้ามาวันแรกเลยนะครับ จะเป็นซองของโซกาเลโอนะครับ กับลูนาร่านะครับ มาพร้อมกันแพ็คคู่เลยนะฮะ ก็จะเป็นธีมในส่วนของCelestial Guardians นะครับผม ก็จะมี 2 ซองเนาะ ซึ่งการ์ดข้างในก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับการ์ดใหม่ทั้งหมด 155 ใบนะครับสำหรับ 2 ซองนี้นะฮะ เราสามารถเข้ามาดู offering rate ได้นะครับว่าแต่ละใบนะครับมันออกที่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีทั้งโปเกมอนเก่าแต่ว่าเป็นการ์ดใหม่ก็มีนะครับ แล้วก็มีโปเกมอนใหม่การ์ดใหม่หลายๆตัวด้วยนะครับ นี่ครับลูนาร่าโซกาเลโอนะครับ ฟูจิกิบานาสตามี่ไคลิกี้การ์ดใหม่นะครับ ตรงนี้ไล่ดูไปเรื่อยๆนี่ครับมีการ์ดใหม่เยอะมากนะครับ นี่ครับมีโปเกมอนใหม่ด้วยอาราล่าไลชูก็มีการ์ด supporter ใหม่ก็มีนะครับ เดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดของการ์ดเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะครับผม อ่ะก็ เอาซองไหนก่อนดี เอาโซกาเลโอก่อนแล้วกันนะฮะเท่ๆนะครับ อ่ะก็เปิดเท่าที่ของผมมีแล้วกันเนาะ อ่ะไปครับ ก็น่าจะประมาณสัก 8-9 ซองนะครับ จัดไปเลยครับของใหม่ เดี๋ยวเปิดซองฟรีก่อนแล้วกันนะ เมื่อตอนบ่ายที่มันอัปเดตมาที่ผมเข้าเล่นไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า มันโหลดแล้วก็มันค้างเลย กดเข้าไม่ได้ก็ลองมาเล่นดึกๆดูนะฮะ เล่นดึกๆก็ถือว่าโอเคอยู่อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ครับ ป้าบก็ให้ครับ สกิตตี้ครับ อ้าวตัวนี้การ์ดใหม่เหรอ การ์ดนี้อะไร Heat Poison 2G นะครับ damage 30 นะครับ ฝ่ายตรงข้ามติดพิษก็เผาไหม้ด้วย โอ้ ติดพิษแล้วเผาไหม้ซ้อนกันเหรอ เลือด 90 นะฮะ อันนี้ยามิยามิครับ การ์ดใหม่นะครับ เลือด 80 นะครับ เป็นการ์ดที่ใช้งานได้เลยนะครับ ใช้ 2G skill คือ Corner 40เขาบอกว่าห้ามถอยด้วย ศัตรูห้ามถอย โอ้อันนี้การ์ดใหม่ครับ Heliolis นะครับผมการ์ดนี้ก็การ์ดสายฟ้านะครับเลือด 90 damage 40 นะ ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีนะครับ ใช้ได้ อ๋อเดลแคตตี้นะครับ การ์ดนี้เลือด 90 เลยนะฮะ แปลงร่างมาจากเอเนโกะนะครับ Energy Assist นะฮะ จะให้ Energy 1 Energy ต่อ โปเกมอนที่อยู่ ตรง Energy Zone นะครับ แล้วก็ที่ bench ด้วยเหรอ อ๋อ take จาก Energy Zone มาที่ bench นะครับ โอเค อ่ะซองแรกฟรีๆผ่านไปนะครับ 5 ใบ การ์ดดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดการ์ดใหม่ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ จัดไปฮะ อย่างน้อยก็ได้การ์ดใหม่ 40-50 ใบแล้วว่าวันนี้ มา เดี๋ยวเปิดโซกาเลโอไปก่อนแล้วกันนะฮะ ฟึบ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 ไป โอเค เรียบร้อย มา จัดไปครับ ยิงซองเดียวก่อนเลย ยิงซองเดียวก่อนเลยครับ เอาซองไหนดีอะเฮ้ยซองนี้ดีกว่า มีงอนิดนึงอะ ทฤษฎีซองงอผมได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง นี่งอจริงด้วยครับ แล้วก็เปิดฝั่งที่งอเลย อุ้ย แสงมาครับ อุ้ย มาแล้ว เอาบรอนสวีทไปก่อนละกัน อันนี้ เลือด 50 นะครับ skill เป็น Stampede นะครับ ใช้ 1 Energy Damage 20 นะฮะ โอ้ การ์ดใหม่ครับ เป็นการ์ดไอตัวขยะเนาะ เลือด 60 นะฮะ ใช้ 1G Damage 20 นะครับ เป็นธาตุ dark เนาะ ได้การ์ด supporter ใหม่ครับ ลาน่านะครับ เขาบอกว่าจะสามารถใช้การ์ด Acquire Play Switch 1 อ๋อ จาก bench ไป Active Zone ได้นะครับ อู้ เจ๋งนี่ว่ะ เฮ้ย โซล็อกนะฮะ เลือด 90 นะครับ เป็นการ์ดประเภทต่อสู้ ใช้ Solar Beam นะครับ 2 Energy 60 ก็ถือว่าโอเค อุ้ย ทาปูโคเคโค การ์ดใหม่ครับ อู้แล้วการ์ดสวยด้วย เป็น1 diamond ครับ ไอ้1ดาวนะฮะ ทาปูโคเคโคเลือด 100 นะครับ skill เนี่ยเป็น Volt Switch นะครับ damage 70 ใช้ 3 Energy ครับ เขาบอกว่าจะสวิตช์นะฮะ อ๋อ โปเกมอนไปที่ bench เหรอ อุ้ยเจ๋งดีว่ะ ตีเสร็จแล้วก็สวิตช์โปเกมอนไปที่ bench ด้วยนะ อู้ เปิด2ซองก็ได้การ์ดสวยเลยนะครับ ไปครับ ได้1ดาวมา1ใบนะฮะ เดี๋ยวเรามาใช้นาฬิกาทรายเปิดกันบ้างดีกว่า นี่ก็เปิดกันอย่างสักพักเลย ไปครับ ฟึบฟึบฟึบ โอเค 10 ใบไม่ซ้ำกัน เราใช้นาฬิกาทรายกันดีกว่า 12 นาฬิกาทรายครับผม เปิดไปเลย จัดไป มา ซองที่3นะครับ ตีเนียนก่อน ไม่มีซองเอียงหรอวะ มันน่าจะไม่ออกหรอมั้งทฤษฎีซองเอียงผมอะไอ้ซองงออะป้าเขาให้ครับ อุ้ย ดิวไพเดอร์ครับ แมงมุมน้ำครับ เลือด 60 นะฮะ damage 30 นะครับ ถ้า hook ใช้ 2G นะฮะ เฮ้ย อันนี้ซ้ำนะครับ อ่านไปแล้ว โอ้อโลล่าแซนนะครับ เลือด60นะครับ skill 20อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ นี่ครับ อุ้ย ตัวคอมฟลายนะครับ คอมฟรี เลือด 70 นะครับธาตุพลังจิตนะฮะ ตัวนี้นะครับ damage 30 ใช้ 2 จี้ มีความสามารถพิเศษด้วยนะครับ เป็น ability Flower Shield นะ เขาบอกว่า จะติด Energy เหรอ Recovery Special Condition นะ วันนี้งงอ่ะ ไม่เข้าใจนะเนี่ย Special Condition and can Affect and Special Condition ต้องลองใช้ว่ะ อ้าวซ้ำกันเหรอ โอ้ยได้ซ้ำกัน2ใบเว้ย <laughs> โอ้โห อ่ะไม่เป็นไร เปิดกันใหม่ เปิดอีก เปิดอีก การ์ดใหม่มาทั้งที ผมเปิดหมดเลยอ่ะ ไม่สนใจหรอก การ์ดใหม่มาทั้งทีไม่เปิดได้ไงใช่ไหม ไป เปิดกันต่อครับ เอาเป้าหมายสัก50ใบ ต่อเลยครับ โซกาเลโออย่างเดียว มา เดี๋ยววันอื่นค่อยลูนาร่าละกัน จัดมาครับ มาครับ มาครับ อันนี้แล้วกัน ฟืบ รีบอมบีนะ อุ้ยในการเท่ามา1ใบ เฮ้ย อันนี้ร่าง1ครับสแลนดิส เอาในการซ้ำอ่ะ อันนี้เลือด 80 นะครับ เฟรรี่วิน damage 40 ใช้ 1 จี้นะ พลังจิต เฮ้ย การ์ดใหม่ อุ้ย แรงอ่ะนะครับ เลือด 140 นะ เป็นการ์ดประเภทต่อสู้ครับ เป็นม้าต่อสู้นะ ใช้ 4G ครับ High Horsepower Damage 40 อ๋อ ตัวเองโดน Damage สะท้อน 40 ด้วยอ่ะโอ้โห เฮ้ย ไฟแอโร่ครับ เลือด 120 ธาตุไฟครับ ใช้ อันเนี้ยผมจะบอกว่ามันเป็น aggro deck ดีมากเลยครับ มันจบไวนะฮะ เลือดพอสมควร เลือด 120 เนี่ย ถ้าเราติดนะครับ Giant Cave เนี่ยก็อยู่ได้นะ 140 แล้ว damage 90 คือตอดไว เพราะว่ามันใช้จี้น้อยไงพวกเนี้ย เป็น aggro deck ธาตุไฟอ่ะที่ออก skill ได้ไว จบไวเกมคิวเกมจบไวอยู่ อ่ะ ผ่านไปกี่ซองแล้วเนี่ย ผ่านไป4ซองแล้วเนาะ ต่อไปเปิดซองที่5ต่อดีกว่า จัดไปครับ 16 ใบละ ไปครับซอง5ครับ เปิดต่อเนื่องเลย เปิดแบบไม่หยุดนะฮะ มา เปิดกันต่อเลยครับ มาดี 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 ซองไหนดีวะ เฮ้ย นี่ซองงอ ตรงไหน <laughs> ฟึบ เฮ้ย กัมชูส เหมือนตัวสกังเลยนะ อันนี้ยืนแท้งดีนะครับ เลือด101นะครับ headbang ได้ไป50ใช้2จี้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่เอ้ย มีสีเทาด้วย เฮ้ย การ์ดใหม่ อุ้ยเลือดเยอะครับ ธาตุเหล็กนะ110เลยนะครับ skill เนี่ย ใช้1จี้ครับ ถ้าไป damage 30เขาบอกว่าทำ damage เพิ่มเติมอีก20ต่อเบนด้วย เฮ้ยเจ๋งว่ะ เบนก็โดนนะเนี่ย เชลเดอร์ครับ เลือด70 damage 10ธาตุน้ำ เฮ้ย ทาปูบูลู เลือด120ครับ skill โจมตี100นะครับ Stuck in Tackle นะฮะ มีการทอยเหรียญด้วยนะครับ เขาบอกว่าถ้าออกก้อยเนี่ย จะทำ damage อะไรก่อนนะ ถ้าออกก้อย โปเกมอนนะครับ จะโดน damage 20 สะท้อนตัวเองเหรอ เพื่อ อ่ะ โอเค 5 ซองผัดไปนะครับ ผัดละ5ซองใช่ไหมบริการมาหมดเลย5ใบนะครับ แจม ไปกันต่อนะ ไม่หยุดแค่นี้แน่นอนครับ ไปกันต่อเลย เหลืออีกกี่ครั้งวะเนี่ย12 3 36อีก3ครั้งเนาะ น่าจะประมาณ8ซองวันนี้ จัดไปนะฮะ2ที่6นะฮะ เปิดต่อเนื่องเลยนะครับ โอ้หาการ์ดดีๆเปิดหน่อย เอาการ์ดนี้แล้วกัน ฟืบ อุ้ย อุ้ย เริ่มซ้ำแล้วว่ะเอ้ย โอลอดครับ เลือด130ครับ อุ้ยใช้ได้เลยนะครับใช้ 3G damage 80เฮ้ย เริ่มซ้ำฮารุชาครับ เลือด 80 ถ้า Justify Press นะฮะ damage 20 บวกนะครับ เขาบอกว่านะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามตรง Active Zone เป็นโปเกมอนธาตุพลังจิตเหรอ ใช่ป่ะ จะโดน damage เพิ่มเติมอีก 30เหรอ โอเค อ่ะ คราวนี้อีก2ซองเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาเปิดการ์ดโซกาเลโอกันบ้างไหม เหลือ2ซองสุดท้ายแล้วเนี่ย เปิดโซกาเลโอดีกว่าเนาะ ลองดูโซกาเลโอบ้างครับ อันนี้เปิดมาตั้งเยอะละ ตั้ง6ซองแล้วนะขอโซกาเลโอสักหน่อย จริงๆผมชอบซอง อันนี้มากกว่าด้วยแต่ว่าขอดูโซกาเลโอหน่อยนะ มาครับ จัดไปนะฮะซองที่7ป่ะ เปิดหมดเลยนะครับ ฟืบนี่ซองสวยมากเลยนะ ซองสวยเนาะโซกาเลโออะ ฟืบ นี่การใหม่ต้องงี้ดิวะ เฮ้ยการ item ครับเป็นบิ๊ก มาลาซาด้าเหรอฮิว10นะ อ๋อ Random Special Condition อ๋อผมเข้าใจแล้ว Remove Random Special Condition น่าจะลบอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับโปเกมอน ใน Active Zone เนาะ ฮิว10ด้วย วาชิวิชิวาชิเหรอ เลือด30เขาบอกว่าทำการ สุ่มเนาะ อ๋อ EX ไปที่เบรนท์โอเค วิ คาพูริโอนะครับ เลือด60 damage อ๋อทำให้ศัตรูหลับนะฮะ ลาปาสลาปาสใหม่ครับ เลือด110ถ้า Surf damage 70 ใช้ 3G นะครับ อ่ะเดี๋ยวเหลืออีก1ซองนะครับ ซองสุดท้าย เราก็จะได้การ์ดใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ การ์ดมันผสมกันนะครับ ไปถึง deck รวมมันจะรวมกันอยู่ที่155ใบนะ ก็ต้องเปิด balance ให้ดีนะครับ ตรงนี้ นะมันก็จะเข้าไปรวมกันแหละ ฟึบ ไอผมจะเปิด โซกาเลโอไม่เอาลูนาร่าดีกว่า อ่ะไปครับ น่าจะเป็นซองสุดท้ายพอดีนะครับ มาเรามาลุ้นกัน EX ยังไม่ออกเลยนะครับ นี่ทดลองเปิดนะ อ่ะอันนี้แล้วกันนะครับ ฟึบ ไม่มีครับทิมเบอร์เฮ้ยใหม่หมดเลย ใหม่หมดเลย เฮ้ยบิ๊กมัสโอเค อู้สุดยอด ไป แจมแจม อันนี้ บาเน็ตนะฮะเลือด90 damage 30ในระหว่างที่ turn ถัดไป Energy Zone Active Pokemon โอ้ไม่สามารถ take Active Zone Energy ที่ Active Zone ได้เหรอเนี่ย อ่ะหมดพอดีนะครับที่ไอ นาฬิกาทรายของเรา อ่ะไปรับของก่อนละกันเผื่อมันได้เพิ่มเนาะ ตอนนี้ เปิดได้8ซองนะก็เกือบ10นะฮะอันนี้ผมเล่นสายฟรีด้วย อ่ะเดี๋ยวเราไปดู Wonder Pick กันหน่อยนึง อาจจะเปิดจาก Wonder Pick ได้นะครับ รับของกันแป๊บหนึ่งนะครับ กด mission ก่อนนะครับ mission จะได้อีก4นาฬิกาทรายครับ ปึ้ง4นาฬิกาทรายเรียบร้อย รับไปเลย ขายอีก2นาฬิกาทรายเนาะจะได้เปิดอีกซองหนึ่ง ไปที่ deck ครับกดรับไปเลย โอเค ยังไม่หมดนะครับมี deck ตรงนี้อีกรับไปเลย อันนี้เป็นลาน่าแล้วครับลูลาน่า รับไปเลย New Rental เด็กเช่านะครับ Expansional อ๋อ อันนี้เป็นของเก่าผมไม่ได้กดรับใช่ไหม รับไปเลย ไอเดคานุจังนะครับ รับไปเลยนี่ก็รับไปเลย โอเค มีไหนอัพให้รับอีกบ้างนะครับ special อุ้ย นี่ไง ครบพอดี เย้ โอเค ได้อีก2ซองพอดีนะครับ รับอีกหนึ่งอัน รับไปเลย เรียบร้อย เฮ้ย ได้เปิดซองเพิ่มด้วยครับ เฮ้ย ข้างบนมีการ์ดแจกด้วยอ่ะนะครับ ดูดิ อ๋อ เป็นนั่นเว้ย ตัว accessory นะครับ จัดไป มีการ์ดแจก มีของแจกแล้ว เดี๋ยวเปิดไอโซกับไอลูนาร่าต่อแล้วกันนะ เฮ้ย เจ๋งอ่ะ นี่ไงรับของไปดิ ตึง เรียบร้อย ได้มาแล้ว1ครับ โอเค อันนี้เป็น Mass Breaker ครับ โอเค นี่เข้ามาเล่นนะครับ อ่ะ รับไป ตรงนี้1อัน ตรงนี้ด้วยครับ Expansion โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ไปดู Water Pick กันก่อนนะฮะ Water Pick นี่เขาจะเปิดกันเยอะแล้วล่ะ โอ้ย นี่ไง อันนี้เปิดฟรีครับ ไม่เสีย ไม่เสีย ไปครับ การ์ดใหม่มาทั้งที โอ้โห ถามว่าไม่เปิดได้ไงใช่ไหม ตัวไหนซาบูมล่าปะฮิสมอนลีครับ ตัวนี้ตีตรงนะครับ ไม่ได้ตีเบรนนะ จะมีการ์ดก่อนหน้านี้มันตีที่เบรนอยู่ ไหนดูซิ เฮ้ย การ์ดนี่นั่นหมดเลยนี่หว่า ผมยังไม่ได้ไป กดหัวใจเลยอ่ะ ดูการ์ดทำไม EX นะเท่ๆนะ อุ้ยการ์ดไลชูแม่งสวยว่ะ ไลชู EX เท่มากเลยอ่ะ อันนี้เป็นของดาร์กไลครับ Space Time Smackdown เนาะ อันนี้ผมเปิดการ์ดซองเลชูแล้วกันเท่มากเลยอ่ะ นี่แล้วกัน 3G เนาะ อันนี้การ์ดใหม่หมดเลยนะครับ ผมไม่มีสักใบเลย ได้ไปไหนมาก็ได้ครับ ถือว่าคุ้มอยู่ มาแต่ผมจะได้เลชูครับ EX ตรงนี้แน่นอน โอ้แม่งอยู่ที่เดิมครับ พิกาชูก็ที่เดิมเลชูก็ที่เดิมนะ อันนี้พิกาชูใหม่ครับ ได้เป็น30นะฮะ 60 SP นะครับ เปิดให้หมดเลย ไปแล้วไปแล้ว 33 ใบ พระเจ้าเถอะ Wonder Pick Jasmine ผมไปเปิด ซองต่อนะครับ น่าจะได้อีก2ซองปะ เดี๋ยวเข้าไปรับซองจุดไอในกล่องนี้ก่อน โอเค มาดูดิ เหลือให้ผมเท่าไหร่ อ้าว พอดีเลย 12 2 24 นะครับ เอา ซองลูนาร่าละกันนะครับ อีก2ซองจะครบ10พอดีถ้าก่อนนี้ผมเปิดได้10ซองนะฮะ 12 2 24 ก็โอเคนะครับ เปิดโซกาโดไป6นะครับ เปิดลูนาร่าไป4ครึ่งๆก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ยนี่ซองงอซองงอแน่นอน ของดี ฟึ่ง เฮ้ยเนบี เนบีธาตุไฟเลข60ครับ damage 20 Scratch 1 G เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เลือด60นะครับ ไพกุมอะไรอะไพกุมุกุนะฮะ มีความสามารถพิเศษด้วยนะครับ ability Inus Out ถ้าโปเกมอนที่ Active Zone Knock Out จะทำ damage อีก 50หรอ Sprinkle Water นะ เฮ้ยมารินี่ครับ เลือด 70 damage 20 ให้ 1G ไมเนียนะครับ เลือด 80 เฮ้ยนี้น่าสนใจนะ เลือด 80 ถ้าต่อสู้มี Star Drop นะครับ damage 40 ต่อโปเกมอนที่อยู่ตรงฝ่ายตรงข้ามนะครับ เฮ้ย เอจะเป็นหมูนี่ เลือด 110 เซน Headbutt 70 ใช้ 3G 1G พลังจิต 2G ไร้ธาตุนะฮะ อ่ะ อีก1ซองนะครับ สุดท้าย ของวันนี้นะ เดี๋ยวจะเก็บ นาฬิกาทรายแล้วก็ มาเปิดกันใหม่ นะครับ มาซองสุดท้ายของวันนี้ครับ เรามา เปิดซองไปด้วยกันนะครับผม จัดไปจัดไปเอาค้าง จริงๆว่าตอนบ่ายผมเล่นไม่ได้จริงๆนะ เข้าเกมไม่ได้เลย โหลด patch 300 เมกโหลดเสร็จแต่เข้าเกมไม่ได้เลยนะฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามัน lag ค้างคนเล่นเยอะหรือเปล่านะฮะ โอ้วันนี้ได้การไม่ถึง 50 ใบ ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะได้50 ใบเนี่ยวันนี้ แต่มันก็พูดยากเนาะ10 ซองมันต้องไม่ซ้ำกันเลยอ่ะ แต่มันก็มีซ้ำบ้าง โอเคครับ ซองที่ 10 นะฮะ เลือกสัก40 ซองก็ได้นะ40 ตัวไอ้40 ใบนะครับ อ่ะ มา ซองสุดท้ายของวันนี้นะครับ อีกสักใบเฮ้ย อ่ะ เปิดหลังบ้างดีกว่า หันหลังบ้าง ฟ้าพ่อให้ครับ เอ้ย สามนี่ เอ้ย มาลากัส มาแล็กสตัสนะฮะ เลือด 90 ธาตุพืชนะ สตริงนะฮะ สตริง damage 40 ใช้ 2G นะ พืช 1 ไร้ธาตุ 1 เฮ้ย มาคุยต้านะครับ 70 1 dam 1 energy damage 20เบามาก 3อ่ะโอ้โห โอ้ไอตัวนี้นี่หว่าไอตัว หนอนสายฟ้าเลือด 90 นะฮะ ใช้ 1 energy White Script damage 30 อ่ะโอเคครับ เรียบร้อยนะฮะสำหรับการเปิดการ์ดในวันนี้นะฮะ เปิดซองการ์ดใหม่นะครับ เป็นซองของเซอร์กาเรโอและลูนาร่านะครับ ก็เปิดไปทั้งหมด 10 ซองได้การ์ดมา ราวๆ 40 ใบนะฮะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ไม่ได้น้อยแล้วก็ไม่ได้มากจนเกินไปนะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวใน EP หน้าเนี่ยเราจะมาสุ่มมาเปิดซองกันใหม่นะฮะ โอเคผมก็ก่อนจะจากการรบกวนฝากกดไลค์นะฮะผมกดแชร์กด Subscribe กับช่อง Plernzone เราพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ นี่40ใบ ปิ้ง